สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Corona ท้ายแยก เป็นรุ่น ST191 ครับ รถปี 1996 เครื่อง 3S 2000 cc เกียร์ออโต้ ใช้งาน 2 ระบบครับ น้ำมันและแก๊ส LPG รถใช้งานปกติ ขับดี ขับนิ่ม ไม่มีปัญหาความร้อน ใช้งานได้ดี สีสวย แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ภายในสวยเดิมไม่แตกหัก ล้อแม็กขอบ 17 ดิสเบรก 4 ล้อ เจ้าของระบุไว้ว่าวิดีโอคอลดูรถได้นะครับ รูปภาพเจ้าของลงไว้เพียงเท่านี้ครับ คันนี้อยู่แถวสัตหีบพัทยาชลบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็ลองแวะไปดูรถนะครับ ไปตรวจสอบรถตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยก่อนที่จะโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันนะครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือมีคำถามใดๆเพิ่มเติมก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงเลยครับ ID Line ให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วครับ